อ๋อ ตื่นแล้ว โอ้ยแม่กิ้งกริ๊งกิ้ง โอ้ยอาบน้ำดีกว่า ลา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  ลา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  ลาลาลา ลาลาลา อาบน้ำเสร็จแล้ว นี่ยายซินโดเรลล่าแกมาทำนี่ยายเอลล่าแกมาทำอาหารเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคค่ะแม่เลี้ยง แม่ทำอาหารเสร็จแล้ว แม่เลี้ยงคะหนูทำอาหารให้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้ซินโดเรลล่ามากินก็แล้วกัน อ๋อฉันไม่ได้กินไปเลย ฉันจะไปบอกแม่ฉัน แม่คะหนูไม่ได้กินอาหารค่ะ ยายซินโดเรลล่ามันแย่งหนูไปค่ะ ลูกจ๋าไม่เป็นไรอุ้ยปวดเยี่ยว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 จะฉี่จะแตกแล้วเข้าห้องน้ำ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  โอเคเดี๋ยวให้เขาไปห้องน้ำก่อนอุ้ยปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวจะเยี่ยวแตกแล้วจะเยี่ยวแตกแล้วจะเยี่ยวแตกแล้ว อ๋อ หิวนอนจะสลบอยู่แล้ว อืม อืมปวดเยี่ยวจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อืมหิวอาหารจังเลย ล้างมือดีกว่าเฮ้ย แกนี่มันแรงจริงๆเลย แกแย่งอาหารฉัน แกนี่มันแรงมาก โอ้ยฉันหิวนอนแล้ว โอ้ยไปกินอาหารก่อนดีกว่า อ๋อหนูไม่ได้กินเลย เออเดี๋ยวฉันไปทำให้นะ เดี๋ยวฉันไปทำให้อลิซาลาบรอแป๊บนึงนะ ไม่ฉันชื่ออนาตาเซีย ฉันขอโทษไม่เป็นไรฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันไปทำให้ใหม่ เดี๋ยวให้ โอ้ย ซินเดอเรลล่าแกมาเก็บจานเดี๋ยวนี้ ค่ะ เฮ้ย อืมน่ารัก เสียงนกได้ดีแก้วเสียงนกได้ดีแก้ว รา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  กินกาแฟดีกว่า รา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  รา รารารา อืม อร่อยจังเลย ฮะ ไปจัดที่นอนให้คุณนายดีกว่า โอเคจัดเสร็จแล้ว แล้วคุณหนูนอนไหนกันนะ เดี๋ยวคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อสองเตียงนะ เดี๋ยวเราจะจัดเตียง อลิซิล่าชอบสีเหลืองใช่ไหมคะ แต่ว่าอาร์เตเซียชอบสีชมพูโอเคเดี๋ยวอาร์เตเซียเดี๋ยวจะซื้อให้ ทันนะคะ โอเคเดี๋ยวไปที่จัดเก็บนะคะ เราเก็บเตียงสีชมพูไว้นี่นะ นี่ของอาร์เตเซียเอาไปเลย นี่คือแบบนี้ไม่ อืม เคทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเตียงเตียง อ๋อ จัดเตียงให้คุณหญิงดีกว่า เดี๋ยวฉันก็โดนด่าอีกหรอก ติดไฟให้คุณหญิงดีกว่า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดไฟให้สองคนนี้กัน โอเคติดแค่นี้ก็พอแล้วเงินจะหมด เงินหมดค่ะ ใช่ไหมอยู่นี่เร็วๆซินเดอเรลล่า โอเค เอลล่า ตอนแรกเนี่ยนะคะ เธอชื่อเอลล่านะคะ เอิ่ม อันนี้เราไม่ได้เรียนแบบพี่รินหรือว่าใครๆทั้งนั้นนะคะ เราตั้งเอง เราดูในเอิ่ม ในหนังเหมือนพี่ที่พี่นินเคยดูอะ นั่นแหละค่ะ โอเค จัดที่นอนเสร็จแล้ว คุณหญิงคะ หนูเตรียมที่นอนเตรียมเสร็จแล้วค่ะ ของคุณนายด้วยค่ะ ไปเตรียมน้ำให้ฉันสิ ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ยเตรียมน้ำก่อนดีกว่า นี่นะคะ สามคนนี้ก็กินอร่อยอร่อยกันมาก นี่ ยายเอลล่า แกมาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้นะนะ ฉันเหม็น ค่ะค่ะค่ะ เฮ้ย นี่ แกมาเก็บให้หมดเลยนะ ค่ะค่ะค่ะ แป๊บนึง หนูลืมค่ะ ไม่ค่ะ หนูเก็บเองได้ หลีกไปนะ นี่แกให้ลูกฉันไปอาบน้ำเหรอ เออ นี่แกให้ลูกฉัน ให้ไปล้างจานเหรอ หนูขอโทษค่ะ โอ๊ย ล้างดีกว่า ทำความสะอาด อี เนี้ยเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำกันค่ะแม่ ลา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  ลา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  นั่งดีกว่า เดี๋ยวให้ซินโดเรลล่า เอ่อ ไปนั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น นี้ด้วยอนาตาเซีย อนาตาเซียเธอมาอาบน้ำได้แล้ว จะได้ให้คนอื่นอาบ อนาตาเซียนะคะ หน้าตาคล้ายๆซินโดเรลล่า สมมติว่าอนาตาเซียคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆซินโดเรลล่านะคะ แล้วก็เล่นอาจจะไม่เหมือนในหนังบ้างนะคะ อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษค่ะคุณหนู นี่แก นี่แกไปดูอะไรของลูกฉัน ผมไม่ได้ดูค่ะ ฉันขอไปอาบน้ำห้องแกหน่อยนะ ได้เลยค่ะ สบายจริงๆ ฉันไปนอนดีกว่า เราก็จะแยก โอ้ กินโลด อ๋อพี่ก็ว่าพี่สิ โอเคก็ จบกันอย่างแค่นี้นะคะ ก็ประมาณจะทำประมาณสอง part นะคะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ กับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ